ฮ่า สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนนะเคยมีประสบการณ์แบบนี้กันไหมคะว่าเพื่อนในกลุ่มอ่ะชอบซื้อแล้วก็ชอบสั่งของจากเพจโฆษณาค่ะ เหมือนเพื่อนในกลุ่มเมย์ใช่ไหมบางคนก็ชอบซื้อสินค้าจากเพจ Facebook บ้างจาก IG บ้างใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนู้นก็ไม่ขาวใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ไม่ขาวแต่พวกนางอะนะก็สั่งกันมาไม่หยุดเลยค่ะเหตุผลที่มันไม่ขาวนะคะก็เพราะว่าแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลยนะประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนมากเลยไม่เหมือนประเทศเกาหลีที่บ้านเกิดเราเลยนะอากาศเย็นแถมที่ประเทศไทยเนี่ยใช้โลชั่นอะไรอะดูสิก็ไม่เข้ากับผิวเราเลยผิวแห้งกร้านเนี่ยเธอพอจะมีอะไรแนะนำเราบ้างไหม
นี่กิ่งลองดูโฆษณานี้สิ เธอน่าจะสนใจนะ
โอเคไหนเราลองดูหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีครีมมาแนะนำค่ะ ครีมนี้คือดีมากๆ ดีมากจริงๆเลยนะคะ คือใช้วันนี้พรุ่งนี้ขาว คือขาวจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะ คือเราก็จัดโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้างคะ
โทรมาภายใน 10 นาทีนี้นะคะ ซื้อ 1 แถมอีก 1 ไปเลยค่ะ
แล้วเบอร์อะไรคะ
ทัก
เบอร์อะไร เบอร์โทรนี่
เบอร์โทร 093 255 5655 ค่ะ
ค่ะ แล้วสามารถทักในไหนด้วยคะ
inbox ตามนี้เลยนะคะ
inbox ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าไม่ขาวยินดีคืนเงินค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย
ไอ้ยะมาท่านนี้ ฟ้าแกเห็นไหมไลฟ์สดเมื่อกี้อ่ะเขาพูดว่าใช้คืนนี้ขาวพรุ่งนี้ แกคิดว่ายังไง
คิดว่าดีนะจะซื้อเลยไหม
ฉันว่า ใช่ซื้อดีกว่าแบบนี้อ่ะของดีแน่นอนมีโปรโมชั่นด้วยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแกรีบโอนเลยนะ ฉันเชื่อมากเลยโฆษณาเนี้ยเขาต้องจริงแน่นอนเลยแก ไม่ตำไม่ได้แล้วแกรีบๆเถอะแก
เออ กำลังจะจ่ายแล้วเนี่ย
รีบโอนเลยแก
โอนเลยนะ
นี่แหละค่ะทุกคนเมย์อะไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมล่ะแต่เมย์อะยังมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่พวกนางอ่ะชอบซื้อโลชั่นผิวขาวผ่านทางออนไลน์เหมือนกันแต่พฤติกรรมอ่ะต่างกันมากจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย
เอ้าทีมไม่ได้เจอกันตั้ง1 เดือนทำไมผิวเธอดูใสขึ้นอ่ะใช้โลชั่นอะไรเหรอ
อ๋อการเราใช้โลชั่นจากธรรมชาติจากเพชรนี่เลยประมาณ1 เดือนแล้วดูสิ
อ๋อ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ามาพบกันอีกแล้วนะคะกับโลชั่นผิวกระจ่างใสนะคะ โลชั่นตัวนี้นะคะมีมาตรฐานการรับรองจากอย.นะคะถ้าคุณลูกค้าต้องการมีผิวที่ขาวกระจ่างใสนะคะ ให้ใช้บำรุงทุกวันนะคะก่อนนอน ถ้าใครสนใจนะคะ inbox มาได้เลยค่ะ
ดีจังเลยนะทีมแม่ค้าเนี่ยไม่พูดเวอร์จนเกินไป
ใช่ใช่การมันไม่มีหรอกนะโลชั่นที่ใช้แล้ว2 ถึง 3 วันอาจจะขาว
ใช่ทีมเดี๋ยวเราจะลองใช้ตามเธอดูนะ
นี่แหละค่ะทุกคน นอกจากเพื่อนของเมย์ทั้งสองกลุ่มจะมีพฤติกรรมการเลือกเชื่อโฆษณาที่แตกต่างกันแล้วนะคะ ผลลัพธ์จากการเชื่อก็ยังแตกต่างกันอีกด้วย
ไม่น่าใช้เลย
เฮ้ยกิ่งแกเป็นอะไรอ่ะฮะ
แก เพราะครีมที่เราดูกันวันนั้นสิ
ทำไมอ่ะ
ทำให้ฉันอ่ะผิวเป็นผื่นตอนนี้ดูสิฉันไม่กล้าใส่เสื้อแขนสั้นเลยอ่ะ เพราะฉันต้องใส่แต่เสื้อแขนยาวอะแก
อ๋องั้นเดี๋ยวฉันโทรหาเจ้าของเพจให้นะ
ได้เลยโอเค
นี่แกเดี๋ยวเราฟังนะ
เธอพูดนะเราไม่กล้าพูดเหรอ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าเจ้าของเพจครีม ขาวดีไหมคะ
เออใช่ค่ะ
พอดีว่าเพื่อนดิฉันใช้แล้วแขนลอกค่ะมีคุณเมีย
พอดีว่าถ้ามีเคสแบบนี้คือทางเพจจะไม่รับผิดชอบนะคะพอดีว่าลูกค้าบางท่านก็อาจจะใช้ครีมของคนอื่นมาค่ะเข้าใจไหมคะ
อ๋อก็คือคุณไม่รับผิดชอบใช่ไหมคะ
คือทางบริษัทเรานะคะไม่สามารถรับผิดชอบได้ค่ะเพราะบางทีลูกค้าก็อาจไปใช้ครีมอื่นเหมือนที่ดิฉันบอกเมื่อสักครู่อะค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
แกเห็นไหมมันไม่จริงอ่ะตอนที่ไลฟ์สดอ่ะบอกว่ายินดีคืนเงินอ่ะแก
โอ้ไม่เป็นไรนะ งั้นแกจะกลับบ้านแกไหมล่ะ
ใช่ฉันว่าจะกลับบ้านแล้วอยู่เมืองไทยเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะผิวเป็นผื่นแบบเนี้ยกลับบ้านดีกว่า
ไปงั้นเดี๋ยวฉันไปส่งแกที่ สนามบิน
For now the day bleeds into nightfall. Yeah, you're not here.
เวลาผ่านไป1 เดือน
อุ้ยการทำไมผิวเธอดูใสขึ้นนะ
ขอบคุณนะทีมเราก็ใช้โลชั่นจากเพจที่เธอแนะนำนั่นแหละขยันทาบ่อยๆใช้อย่างต่อเนื่องผิวเราก็ใสขึ้นเนี่ยแถมแม่ค้าก็ ให้คำปรึกษาดีแล้วก็ทักไปตอบไปตลอดเลยอ่ะ
อ๋อโอเคการเดี๋ยวเราจะขาวไปด้วยกันนะ
โอเค
เห็นไหมล่ะคะทุกคน หากเราเลือกที่จะเชื่อโฆษณาที่มันผิดๆเลือกซื้อสินค้าราคาถูกที่ไม่ได้คุณภาพ ผลลัพธ์ก็จะเกิดขึ้นตามที่เห็นเลยค่ะ ค่ะก่อนที่จะจากกันไปนะคะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีสตินะคะในการเชื่อโฆษณาหรือว่าการซื้อสินค้าใดๆนะคะ ทุกคนก็ต้องดูก่อนนะคะว่าเพจที่เราจะสั่งซื้อเนี่ยมีคุณภาพหรือไม่นะคะ ค่ะสำหรับเคล็ดลับในการดูว่าเพจนี้น่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูที่รีวิวของเพจนะคะ ว่าเพจนี้เนี่ยมีการรีวิวการได้รับของหรือสินค้ามากน้อยเพียงใดนะคะ เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับเพื่อนๆว่าสมควรที่จะเลือกซื้อหรือว่าเชื่อโฆษณานั้นไหมค่ะ